รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้แก่ประชาชนค่ะ วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อม อำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยมีปลัดกระทรวงคมนาคม ผู้บริหารกระทรวงคมนาคม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี นายอำเภอชะอำ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ณ จุดให้บริการประชาชนทางหลวงหมายเลข 4 กิโลเมตรที่ 185+700 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า การลงพื้นที่วันนี้เป็นการสร้างความมั่นใจในด้านการคมนาคม ขนส่งทางบกให้แก่ประชาชนและผู้ใช้เส้นทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ ประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวพักผ่อน โดยเฉพาะในจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด โดยใช้ทางหลวงหมายเลข 4 และทางหลวงหมายเลข 37 เป็นเส้นทางสายหลักในการเดินทางและเชื่อมต่อลงสู่ภาคใต้ เป็นการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ใช้เส้นทาง แขวงทางหลวงเพชรบุรีได้ดำเนินการจัดตั้งเต็นท์จุดให้บริการ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการด้านประชาสัมพันธ์ข้อมูลการเดินทาง ประสานงานพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกและปลอดภัยในเรื่องของเส้นทาง รวมถึงจัดรถบริการเคลื่อนที่เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง จุดบริการประชาชนหมวดทางหลวงชะอำ จะตั้งจุดอำนวยความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน ในระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 เพื่อให้ข้อมูลเส้นทาง แนะนำเส้นทาง บริการน้ำดื่มห้องน้ำไว้บริการประชาชน ซึ่งในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีคาดว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวจำนวนมาก จากนั้นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะ ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกและปลอดภัยให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่สถานีรถไฟหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายอวิรุธทองเนตรรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาวทวีพรเพิ่มทวีขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บริหารกระทรวงคมนาคม นายสถานีรถไฟหัวหินให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้นายสุริยะได้แจกกระเป๋าช้อปปิ้งให้กับเจ้าหน้าที่การรถไฟ และประชาชนที่มาใช้บริการที่สถานีรถไฟหัวหินด้วย นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกล่าวว่า ตนเองมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา และประชาชนที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด หรือทำบุญในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ 2567 ที่คาดการณ์ว่าจะมีการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล รวมถึงบริการขนส่งสาธารณะจำนวนมาก จึงมอบนโยบายให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม เตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านร่วมส่งความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน ดูแลอำนวยความสะดวกในการเดินทางด้วยรถไฟ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ประมาท ยึดถือการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย เป็นของขวัญในเทศกาลปีใหม่นี้ สำหรับที่สถานีรถไฟหัวหินที่มีมานาน เป็นสถานีที่สำคัญที่เดินทางจากกรุงเทพมหานคร สู่ภาคใต้ ตอนนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็กำลังปรับปรุงให้มีสภาพที่ดีขึ้น เพราะทางกระทรวงคมนาคมเราต่อไป เราจะเน้นการเดินทางระบบราง เพื่อจะให้ประชาชนสามารถเดินทางได้รวดเร็ว โดยจะเห็นว่าตอนนี้มีการสร้างรางคู่แล้ว ซึ่งเดิมเป็นรางเดี่ยว เพราะฉะนั้นการเดินทางสมัยเดิมใช้เวลา 4-5 ชั่วโมง แต่หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วก็ไม่เกิน 3 ชั่วโมง และนอกจากจะเป็นการขนส่งที่มีประสิทธิภาพแล้ว ก็ยังมีการขนส่งสินค้าต่างๆ ทำให้ลดต้นทุนได้อย่างมาก